สวัสดีครับ
บอกยูทูบเบอร์อะไร
ตอนนี้
จะถามนะผม
รอลูกสาว
เหียน อันร้านก็ตัดใจได้สองนี่สองมือเพิ่นว่ายาว
ยัง
พอแล้ว ไม่สวย
คนที่สอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่กล่องเบิ่งบ่ได้เลยพ่ออีพี
งามงามตัวนี้กล้องงาม
กล่องปล่อยปั๊บแล้ว
คนที่สองเอาเอียวอีกเด้อกูออกงาน
นี่แหละเดือนหนึ่งกับผลิตเนาะ
แต่ท่านได้ลูกชาย ไปเท่าไรก่อนได้เดือนอ่ะ
เดือนหนึ่งมูลูกเขาอูเขาผลิต
ไว้ให้น้ำไปสักวันเลยนี่มันข้าว
น้ำข้าวปลาไปก่อน
เออเออน้ำข้าวปลา
นวดแม่เต็งนวดด้วย
กินข้าวก่อนจะนวด
เขาข้าวมาให้เลยใช่ไหม
อืม
ต้มอาหารข้าวต้มปลา
เรามาดูครับเมนูครับ
ปลาแตก
เมนู
อีฝนเขาจะลง YouTube นะคะ
อุ้ยข้าวงามบ่ล่ะ
เต้จะเปิดเข้ามา อุ้ย
โอเค
เต้งแก่ผัดเส้น